ดนตรีไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยนี้ เมื่อบ้านเมืองได้พ้นจากภาวะศึกสงคราม และได้มีการบูรณะสิ่งก่อสร้างให้มั่นคงและมีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้น และทำให้เกิดความสงบร่มเย็นในสังคมโดยทั่วไป ศิลปวัฒนธรรมของชาติก็ได้รับการฟื้นฟูทะนุบำรุง และส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น โดยเฉพาะทางด้านดนตรีไทย สมัยนี้ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเจริญขึ้นเป็นลำดับดังนี้ รัชกาลที่หนึ่ง สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ดนตรีไทยในสมัยนี้ ส่วนใหญ่ยังคงมีลักษณะและรูปแบบตามที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่พัฒนาขึ้นมาบ้างในสมัยนี้ก็คือ การเพิ่มกลองทัดขึ้นอีกหนึ่งลูกในวงปี่พาทย์ ซึ่งแต่เดิมแล้วมีแค่หนึ่งลูก พอมาถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่ง วงปี่พาทย์ได้มีการเพิ่มกลองทัดเป็นสองลูก คือเสียงสูงตัวผู้หนึ่งลูก และเสียงต่ำตัวเมียหนึ่งลูก และการใช้กลองทัดสองลูกในวงปี่พาทย์ก็เป็นที่นิยมกันมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ เช่น วงปี่พาทย์เครื่องห้า ประกอบไปด้วย ปี่ใน ระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน กลองทัด ฉิ่ง ปี่ในคือประธานวง ระนาดเอกคือผู้นำวง ฆ้องวงใหญ่คือทำนองหลักของวง กลองทัดประกอบจังหวะที่เพิ่มมาเป็นสองลูก ฉิ่งประกอบจังหวะ และมีการเพิ่มระนาดเอกเข้าไปในวงมโหรีด้วย สรุปการพัฒนาเปลี่ยนแปลงของดนตรีไทยในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีการเพิ่มกลองทัดขึ้นอีกหนึ่งลูกในวงปี่พาทย์ เป็นสองลูก เสียงสูงตัวผู้หนึ่งลูก และเสียงต่ำตัวเมียหนึ่งลูก และมีการเพิ่มระนาดเอกในวงมโหรี
รัชกาลที่สอง สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมัยนี้เป็นยุคทองของนักดนตรีไทยยุคหนึ่ง ทั้งนี้เพราะองค์พระมหากษัตริย์ทรงสนพระทัยดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในทางดนตรีไทย รัชกาลที่สอง พระองค์ทรง พระปรีชาสามารถในทางดนตรีไทยถึงขนาดที่ ทรงดนตรีไทยคือซอสามสาย มีซอคู่พระหัตถ์ชื่อว่าซอสายฟ้าฟาด ทั้งพระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลงไทยขึ้นเพลงหนึ่ง เป็นเพลงที่ไพเราะและอมตะจนบัดนี้ คือนั่นก็คือเพลงบุหลันลอยเลื่อน เป็นเพลงไทยเดิมที่รู้จักของคนไทยทั่วไป มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ขณะพระองค์บรรทมหลับนั้น ทรงพระสุบินว่าในคืนเพ็ญหนึ่ง ทรงได้สดับทำนองเพลงเพลงหนึ่งที่ไพเราะมาก เมื่อบรรทมตื่น ทรงจดจำทำนองนั้นได้อย่างชัดเจน จึงต่อเพลงนั้นพระพระราชทานแก่นักดนตรีในพระราชสำนัก แล้วทรงให้ลองบรรเลงและทรงแก้ไขจนเป็นที่พอพระราชหฤทัยพระราชทานชื่อเพลงว่า เพลงบุหลันลอยเลื่อน แต่บางครั้งก็มีผู้เรียกว่าเพลงบุหลันเลื่อนลอยฟ้า เพลงทรงพระสุบิน หรือเพลงสรรเสริญพระจันทร์ ได้มีการนำเอาวงปี่พาทย์มาบรรเลงประกอบการขับเสภาเป็นครั้งแรก แล้วกลองยังดัดแปลงจากเปิงมางของมอญต่อมาเรียกกลองชนิดนี้ว่า สองหน้า ใช้ตีกำกับจังหวะแทนเสียงตะโพนในวงปี่พาทย์ประกอบการขับเสภาเนื่องจากเสียงตะโพนดังเกินไป จนกระทั่งกลบเสียงขับกลองสองหน้า ปัจจุบันนิยมใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับในวงปี่พาทย์ไม้แข็ง ได้มีการนำเอาปี่พาทย์มาบรรเลงประกอบการขับเสภาเป็นครั้งแรก ประกอบไปด้วย ตะโพน ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ ฉิ่ง กลองทัด ระนาดเอก โดยมีการพัฒนาจากวงปี่พาทย์ในเครื่องห้า คือ เพิ่มตะโพนเข้าไปและเรียกว่าวงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องห้า สรุป การพัฒนาของดนตรีไทยในสมัยรัชกาลที่สอง หนึ่ง ได้มีการนำเอาวงปี่พาทย์มาบรรเลงประกอบการขับเสภา สอง เกิดกลองชนิดหนึ่งโดยดัดแปลงจากเปิงมางของมอญ ต่อมาจึงเรียกกลองนี้ว่ากลองสองหน้า ใช้ตีกำกับจังหวะแทนเสียงตะโพนในวงปี่พาทย์ประกอบการขับเสภา สาม เกิดวงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องห้า
สมัยรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว วงปี่พาทย์ได้พัฒนาขึ้นเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่ เพราะได้มีการประดิษฐ์ระนาดทุ้มมาคู่กับระนาดเอก และประดิษฐ์ฆ้องวงเล็กมาคู่กับฆ้องวงใหญ่ และเกิดวงปี่พาทย์เครื่องคู่ วงปี่พาทย์เครื่องคู่ ประกอบไปด้วย ปี่ใน ปี่นอก ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก กลองทัด ตะโพน ฉิ่ง ฉาบเล็ก โหม่ง กลองสองหน้า เกิดเป็นวงปี่พาทย์ขึ้น คือวงปี่พาทย์นางหงส์คล้ายกับวงปี่พาทย์ไม้แข็ง แต่มีการปรับเปลี่ยนเอาปี่ชวามาบรรเลงแทนปี่ในและปี่นอก ใช้กลองมลายูหนึ่งคู่ และกลองแขกโดยตัดตะโพนและกลองทัดออก แต่ยังคงโหม่งไว้ วงปี่พาทย์นางหงส์ใช้บรรเลงเฉพาะในงานศพมาแต่ก่อน วงปี่พาทย์มอญ เหตุที่เรียกว่าวงปี่พาทย์นางหงส์ก็เพราะใช้เพลงเรื่องนางหงส์สองชั้นเป็นหลักสำคัญในการบรรเลง ในปัจจุบันวงปี่พาทย์ชนิดนี้หาโอกาสที่จะฟังได้ยาก ใช้บรรเลงในงานศพ วงปี่พาทย์นางหงส์สามารถแบ่งตามขนาดของวงได้เป็นสามขนาด คือวงปี่พาทย์นางหงส์เครื่องห้า วงปี่พาทย์นางหงส์เครื่องคู่ และวงปี่พาทย์นางหงส์เครื่องใหญ่ วงปี่พาทย์นางหงส์ประกอบไปด้วย ฉาบเล็ก ปี่ชวา ระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ กรับ ฆ้องวงเล็ก ฉิ่ง ระนาดทุ้ม กลองมลายู โหม่ง มโหรีเครื่องคู่ วงปี่พาทย์ได้เพิ่มระนาดทุ้มและฆ้องวงเล็ก กลายเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่ วงมโหรีก็เพิ่มระนาดทุ้มกับฆ้องวงเล็กบ้าง เพิ่มซอด้วง ซออู้ขึ้นเป็นอย่างละสองอัน จะเข้เพิ่มเป็นสองตัว ขลุ่ยนั้นแต่เดิมมีแต่ขลุ่ยเพียงออก็เพิ่มขลุ่ยลิบเลาเล็กขึ้นอีกหนึ่งเลา ส่วนซอสามสายก็เพิ่มซอสามสายลิบ คันเล็กและเสียงสูงกว่าอีกหนึ่งคัน เครื่องประกอบจังหวะคงเดิมเรียกว่าวงมโหรีคู่ รัชกาลที่สาม สรุป การพัฒนาของดนตรีไทยในสมัยรัชกาลที่สาม หนึ่ง วงปี่พาทย์ได้พัฒนาขึ้นเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่ วงเล็บวงปี่พาทย์ไม้เครื่องคู่แข็ง สอง เกิดวงปี่พาทย์นางหงส์ในช่วงปลายรัชกาล สาม เกิดวงมโหรีเครื่องคู่
รัชกาลที่สี่ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้ วงปี่พาทย์ได้พัฒนาขึ้นเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ เพราะได้มีการประดิษฐ์เครื่องดนตรีเพิ่มขึ้นอีกสองชนิด เลียนแบบระนาดเอกและระนาดทุ้ม ใช้โลหะทำลูกระนาดและทำรางให้แตกต่างไปจากรางระนาดเอกและระนาดทุ้ม เรียกว่าระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็ก โดยใช้นำมาบรรเลงเพิ่มในวงปี่พาทย์เครื่องคู่ ทำให้ขนาดของวงปี่พาทย์ขยายใหญ่ขึ้นจึงเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ ประกอบด้วย ปี่ใน ปี่นอก ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ตะโพน กลองทัด ฉิ่ง ฉาบเล็ก กรับใหญ่ และโหม่ง และเกิดวงมโหรีเครื่องใหญ่ที่เพิ่มระนาดทุ้มกับระนาดเหล็ก ขึ้นอีกสองราง กลายเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ วงมโหรีได้เลียนแบบโดยเพิ่มระนาดทุ้มเหล็ก ขึ้นบ้าง ส่วนระนาดเอกเหล็กนั้นเปลี่ยนเป็นสร้างลูกระนาดด้วยทองเหลือง เพราะเทียบเสียงสูงไพเราะกว่าเหล็ก เรียกระนาดทองรวมทั้ง วงเรียกว่าวงมโหรีเครื่องใหญ่ วงมโหรีได้เลียนแบบมาจากวงปี่พาทย์คือ ได้เพิ่มระนาดเอกและระนาดทุ้มที่เป็นทอง และรัชกาลที่สี่เกิดการขับร้องเพลงส่งให้ดนตรีรับ และการร้องส่งเป็นแนวทางให้มีผู้คิดแต่งขยายเพลงสองชั้น ซึ่งเดิมเป็นเพลงสามชั้น และได้ตัดลงเป็นชั้นเดียว จนกระทั่งกลายเป็นเพลงเถาในที่สุด เพลงเถาเป็นเพลงไทยประเภทหนึ่ง โดยลักษณะการบรรเลง จะเริ่มจากอัตราจังหวะสามชั้นเป็นสองชั้น จนกระทั่งถึงชั้นเดียว ตามลำดับ เพลงเถาสามารถแบ่งได้ตามที่มามีดังนี้ เพลงเถาที่มาจากเพลงสองชั้นเดิม นำมาขยายเป็นสามชั้น และตัดลงเป็นชั้นเดียว เช่น เพลงแขกมอญเถา เพลงแขกพวงเถา เพลงเถาที่มาจากเพลงสามชั้นเดิม ภายหลังได้นำมาตัดลงเป็นสองชั้น และชั้นเดียว จนครบเถา เช่น เพลงนางควนเถา เพลงแขกบันเทศเถา อัตราจังหวะสองชั้น เป็นอัตราจังหวะที่ดำเนินไปลักษณะกลางๆ ไม่ช้าและไม่เร็ว ครูเพลงส่วนใหญ่นิยมนำเพลงสองชั้นใช้ในการบรรเลง และขับร้องประกอบการแสดงโขนและละคร อัตราจังหวะชั้นเดียว เป็นอัตราจังหวะที่ดำเนินรวดเร็วและสั้น เช่น เพลงเกร็ดบางเพลง รวมทั้งเพลงหางเครื่องก็ใช้อัตราจังหวะนี้ สรุปการพัฒนาของดนตรีไทยในสมัยรัชกาลที่สี่ การเกิดระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็กในวงปี่พาทย์เครื่องคู่ จนกลายเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ และเกิดระนาดเอกทอง ระนาดทุ้มทอง ในวงมโหรีเครื่องคู่ จนกลายเป็นวงมโหรีเครื่องใหญ่ และเกิดเพลงเถา แหม